สวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปส่งผานชักร่องแล้วก็ผานริปเปอร์กันนะครับผมครับ เป็นผานชักร่องของ DCK นะครับ แล้วก็ริปเปอร์ตาไก่ครับผม จะส่งที่จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ก็พอดีจะไปเลยนะครับผมครับ จะไปฝั่งลาวนะครับ จะไปข้ามด่านอยู่เลย ก็ผ่านชัยภูมิพอดีนะครับ ก็เลยเอาแวะเอาผานส่งลูกค้าด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวขอของขึ้นแป๊บนึงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้วครับผม โอ้โห ลูกค้าครับ เสื้อแดงๆ ขับรถนำทางให้ครับ ลูกค้าออกมารับนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถึงบ้านลูกค้าเลยครับ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่ เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อนพ่อ ครับ ครับผมก็ไปรถเรียบร้อยครับผมนะครับ พ่อกับแม่เพิ่นถ่ารับของ อันนี้บ้านยังครับแม่
ฮะ
บ้านยังก่อนนี่
บ้านทรัพย์เจริญ
บ้านทรัพย์เจริญ
หมู่ 10
หมู่ 10 ไอ้อำเภอบ้านแท่นนี่เนาะ แม่นบ่
แม่น
อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิครับผม ครับ ส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ ครับ ชักร่องกับขาริปเปอร์ แต่ใส่กันเอาครับผม ส่งเรียบร้อยครับ รอรับตังค์ครับ นะ ผู้ใดมักผู้ใดสนใจนะ แบบนี้ก็สามารถสั่งติดต่อได้นะครับ ที่ร้านพิมพ์สาแทรกเตอร์ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับผมนะครับ มีบริการจัดส่งฮอดหม่องฮอดบ่อน
มันเน่าจ้ะ มันบ่นี่มันเฮ็ดแล้วมันบ่คุ้มค่า มันฝนแรงมามันเน่าเบิด มันบ่คุ้มค่า
<laughs> อุ้ย อ้อยราคากลางหนีดอกช่วงนี้เนาะ
เมาบ่ได้ บ้านแท่นท่วม ทั้งบ้านแท่น ทั้งนี้บ่ บ้านนี้บ่ใครท่วม
รับไปกันนะครับ แม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> ลาตอนครับ นะครับ กลับแล้วครับ เดินทางต่อนะครับ วันนี้เราก็จะข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับผมครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งจองได้นะครับผมครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ